Central Bank ทั่วโลกถือของจีน
อ่ะ
เอ่อ ทองคำ
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมา มันยังมีการเดินหน้าถึงจีนไม่สะสม แต่ Central Bank ที่อื่นสะสม
ที่อื่น อ่า
อืม
แต่เราไม่รู้จริงๆว่านโยบายจีนเนี่ยเขามีนโยบายยังไง เพราะเขา convert ดอลลาร์มาเป็นมาเป็นทองคำเนี่ยค่อนข้างเยอะจาก สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่จีนเนี่ยมีหลายอย่างที่มันไม่ได้ report ใน
อ๋
อ่า
ตลาด
อ่าอ่า
อาจจะอาจจะสัก
อ
สาม ปี ห้า ปีตุ้มมาทีหนึ่งเพราะว่าตัวเลขเขาเองเนี่ยมันยากมาก
เออ
อืม
เราไม่รู้จริงๆว่าเขา report ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง ในประเทศจีนเองมีเหมืองทองเยอะมาก
อืม
หลายเหมืองเขาถลุงเองหลอมเอง เพราะนั้นเขาอาจจะไม่
อืม
report ก็ได้
อ่
แล้วก็ตัว
อืม
า
เลขที่ Import เข้ามาในประเทศจีนจริงๆ average ปีละพันตัน
อืม
ก็ถือว่า consume เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกสามารถขุดทองได้ประมาณ สามพัน กว่าตัน
ครับ
จีนเอาไปพันหนึ่ง
อ่า
อืม
อินเดียเอาไปพันหนึ่ง
อืม
ที่เหลือ กระจาย
Central Bank เอาไปสามเอาไปพันหนึ่ง
อ่า
อืม
หมดแล้วค่ะ ที่เหลือเป็นรีไซเคิลที่เรา trade trade กันวนไปวนมา
อืม
อืม
ที่เหลือเนี่ยเป็นรีไซเคิลเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า demand ยังไงก็มากกว่า supply
อื
อื
ค่ะ
ม
ม